สวัสดีวันอังคารจ้า
ออมพิยดาถูกใจน้องนาวาลูกสาวถอดแบบแม่เป๊ะขำๆสามีบ่นเหมือนมีแม่สองคน กอล์ฟฟักกิ้งฮีโร่ทุ่มเงินหลักล้านเดินหน้าลุยธุรกิจใหม่ เผยแอบน้อยใจภรรยาสักมาตามรอยจินยองก็อตเซเว่นไอดอลคนโปรดติดตามรายละเอียดทั้งหมดนี้ได้ใน Pop News Daily
น้ำยาบ้วนปากออโรบี ฟันดูขาวอย่างเป็นธรรมชาติ ยิ้มอย่างไรก็ไม่พลาด
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมนะคะเข้าสู่ Pop News Daily ค่ะ อยู่กับ
ครับ
Aim Satida และอู๋ธีรยุทธค่ะ
ฮะวันนี้ลุคเรานี่เป็นแบบ working woman ดีนะ
คือเป็นแบบสาวเรียบร้อยวันนี้ค่ะแล้วก็เปลี่ยน
เออประหนึ่งว่าแบบ ทำงานอยู่ Fifth Avenue ที่นิวยอร์กอะไรแบบเนี้ยนะ
<laughs> เปลี่ยนลุคไปเรื่อยๆ เดี๋ยวคุณผู้ชมเบื่อไง
เออเออดีดีดี นะครับอ่ะโอเค ไปดูข่าวของเรากันดีกว่านะฮะสำหรับข่าวของคุณแม่อ้อมพิยดานั่นเองนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ออกมาพูดถึงลูกสาวน้องนาวา บอกว่าตอนนี้เนี่ยเอ่อเริ่มจะฉายแววในเรื่องของการทำงานเบื้องหลังนะฮะแต่ว่าคุณแม่บอกว่าเบื้องหน้าเนี่ยเดี๋ยวต้องรอดูกันก่อนเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยน้องมีความเขินอายยังไม่กล้าแสดงออกเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าเบื้องหลังเนี่ยบอกว่าเป็นผู้ช่วยคุณแม่ได้แล้ว
อืม
ในเรื่องของการดูแลคิว
เห็นเขาบอกว่าเป็นผู้จัดการส่วนตัวต่างๆได้เลย
ใช่เนื่องจากว่าพี่อ้อมเองก็พาไปกองละครกองถ่ายบ่อยๆนะครับ ส่วนอีกหนึ่งเรื่องอันนี้ต้องออกมาเคลียร์กันนะฮะ เนื่องจากว่ามีประเด็นว่าก่อนหน้านี้เนี่ยพี่อ้อมกับสามีอย่างพี่อาร์ตเนี่ยเขาแยกห้องนอนกัน ไม่ได้ทะเลาะกันหรือว่าอะไรนะฮะ แต่ว่าสาเหตุเนี่ยเกิดจากว่าคุณสามีเขานอนกรน ซึ่งอันนี้ถือว่าเป็นปัญหาระดับชาติอีกอย่างหนึ่งเลยของคนที่แบบเพิ่งจะมาแต่งงานกัน
อืม
สมมุติว่าอ่าคนที่แบบไม่เคยนอนด้วยกันอ่ะ
ค่ะ
เออ แล้วแบบ
ไม่เคยใช้ชีวิตร่วมกัน
ใช่ใช่ใช่ผมจะพูดอย่างนั้นแหละ <laughs> นะฮะก็คือมันนอนด้วยกันเป็นครั้งแรกๆอะไรเงี้ยแล้วปรากฏว่าฝ่ายชายกรนนี่คือปัญหาระดับชาติจริงๆอ่า
ก็ต้องพาไปรักษาอย่างนี้พี่อ้อมก็บอกว่าตอนนี้ก็กลับมานอนห้องเดียวกันเหมือนเดิมแล้วนะคะ
ครับ
หลังสามีเนี่ยไปรักษาอาการกรนจนดีขึ้นค่ะ
ถูกต้องครับอ่ะฟังเสียงแม่อ้อมซะหน่อยฮะ
เดี๋ยวนี้เริ่มคิดเองแล้วเออ แล้วก็มาดูแลแม่เป็นผู้จัดการได้แล้วนะวันนั้นพอดีไปถ่าย เออไปถ่ายไปถ่ายเครื่องเพชรของเพื่อนอะไรเงี้ยเขาก็จะคอยมีกระเป๋ามีโทรศัพท์เขาก็จะรับเออแม่แม่ถ่ายอยู่นะคะอะไรเงี้ยแล้วก็วาง แล้วเราก็พอพอเราจะแบบเติมหน้านะว่าคะลูกแม่วานไปเรียกช่างแต่งหน้าโอเคค่ะเดี๋ยวเรียกทั้งหน้าทั้งผมเลยนะคะ เราก็เออใช้ได้เขาเขาชอบเวลาไปกองถ่ายไปอะไรเงี้ยก็ชอบเบื้องหลังมากกว่า มีแอบคิดนิดนึงพี่อ้อมมีแอบคิด ก็เนาะ บางทีพี่อาร์ตก็บอกว่าโอ๊ยปวดหัวจังเลยอ่ะมีเหมือนมีแม่สองคนน่ะเอออะไรอย่างเงี้ยโชคดีที่เขาได้สิ่งดีๆจากพี่ และสิ่งดีๆจากพ่อไอ้ไม่ดีไม่ได้จากเรา เพราะเราก็จะไม่สอนสิ่งไม่ดีให้ลูก
ปัญหาระดับชาติที่เอ็มเองยังไม่เคยเจอค่ะพี่อู๋
ต้องลองเจอ คือตอนแรกพี่เข้าใจว่า คือพี่ก็นอนกรนเหมือนกัน
<laughs> ค่ะ
พี่เข้าใจว่าพี่เนี่ยระดับรถมินิบัส อ่าแต่ไปไปมามาภรรยาบอกว่า
อ่าเบาๆ
เฮ้ย ไม่ธรรมดานะ ระดับรถไฟเหมือนกัน
คุณอาจจะต้องไปรักษาแหละ
คือสาเหตุมันก็มีหลายอย่างใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นภูมิแพ้เรื่องของบางคนอ่ะออกกำลังกาย
อืม ค่ะ
เล่นกีฬาหนักๆ ก็นอนกรนได้เหมือนกันนะฮะ
อืม
แต่ว่าทีนี้เนี่ยพี่ก็ผุดแคมเปญหนึ่งคือขังเมียไว้ในห้องนอนส่วนเราเนี่ยนอนโซฟานะครับ
โอ้โห อ่าก็ได้ ก็ช่วยได้
<laughs> อาจจะต้องแยกกันก่อนเพราะว่าเดี๋ยวนี้เขามีนวัตกรรมการไปนอนให้หมอดู sleep test เพราะบางคนนี่อันตรายเหมือนกันนะฮะเขามีการหยุดหายใจระหว่างนอนด้วย
ถูกต้อง ค่ะไปกันต่อที่คู่รักอีกหนึ่งคู่นะคะ
นะครับ
คู่นี้เขาเป็นเด็กแนวสายติส
อืม
แต่ว่าช่วงนี้มีข่าวค่อนข้างบ่อยเลย
ฮะ
ก่อนหน้านี้
เออ
วี Violet ก็ได้โพสต์ภาพที่มันดูเศร้าๆในไอ
ครับ
จีงานนี้เป็นด้านของเก้าจีรายุบ้างนะคะ
โอ้
เป็นภาพพร้อมกับแคปชั่นที่เราอ่านแล้วก็งงเหมือนกัน เขาบอกว่ารู้จริงแต่ไม่จัง รู้จังแต่ไม่จริง หรือสิ่งที่ได้ฟังกลับดังแต่ไม่จริง แล้วก็มีแฮชแท็กว่า
อะไร
บี บี ไหนคุณโอ๋คุณลองแปลสิ
แปลไม่รู้เรื่องแค่อ่านยังไม่ถูกเลย
ว่าเขาพูดถึงอะไร คนก็เลยบอกอ๋ออันนี้คือโปรโมทเพลงแน่ๆเลยเดาง่ายนะคะ
เออ
แต่ก็มีอีกเรื่องค่ะที่หลายคนยิ้มตามนะคะ
เออ
กับภาพคู่ภาพแรกของทั้งสองหลังจากที่ประกาศคบกัน
ฮะ
ซึ่งเก้าจิรายุเนี่ยเป็นคนชวนให้โพสต์
ครับ
ส่วนเรื่องที่ไปออกรายการเพื่อนและยอมรับว่าเป็นฝ่ายจีบหนุ่มเก้าเนี่ยก่อนที่เขาจะกลายเป็นไอดอลผู้หญิงยุคใหม่ สองพันยี่สิบ
อืม
บอกว่าเป็นตัวของตัวเองเนี่ยดีที่สุดนั่นเองนะคะ ถ้าคนจะรักก็ต้องรักในตัวเรามากที่สุดค่ะ
ครับ
ก็เป็นโปรโมทเพลงของเก้าเลยค่ะ เป็นถ้าถ้าเข้าไปดูจริงๆแล้วมันจะเป็นภาพแบบเขาเรียกว่าเป็นเหมือน artwork ของของเพลงนี้ ชื่อเพลงอับดุลของวงแบดบับบูนนะคะ ไปฟังกันได้นะคะ คือหนูแค่รู้สึกว่าคือเราเรารู้แหละว่าคนก็อยากแบบอยากรู้ เพราะเราก็แบบคอยติดตามและเป็นกำลังใจให้แบบวีและเก้าอยู่อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยมีความแบบเอาจริงๆก็เขินแหละ อ่ะเอาตรงๆเลยนะเก้าห้ามด่านะ <laughs> คือเหมือนกับว่าคือเขาคือเก้าอ่ะเขาลงรูปคู่เราไป แล้วเขาบอกว่าเฮ้ยทำไมเราไม่เห็นลงบ้างเลย อะไรอย่างนี้ แบบรู้สึกว่าดูแบบเหงาจังเลยลงอยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ดึงเชงยังไม่ลงไปหลายวันเหมือนกันค่ะแล้วพอลงก็อ่ะก็อ่ะลงแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
เป็นผู้หญิงที่ผู้หญิงด้วยกันมองเองยังรู้สึกว่าสวยอะ
เออเมื่อกี้ เราคุยกันอยู่ เหมือนมองหน้าน้องวีมองเข้าไปในตาแล้วมันเหมือนโดนสะกดนะเขาเหมือนมีเวทมนต์อะไรบางอย่าง
ค่ะ ค่ะ แต่ตอนนี้คุณไปมองเยอะไม่ได้นะ
ไม่ได้ครับเมียด่า
จะโดนคนอื่นสะกดเอา
ใช่ครับผม <laughs> เดี๋ยวเมียล็อกประตูบ้านไม่ให้เข้าบ้านนะฮะ
ค่ะ
เอาละไปดูกันต่อที่เรื่องราวของครอบครัวนี้นะฮะก่อนหน้านี้เนี่ยก็เรารู้กันดีอยู่ว่าสำหรับพี่กอล์ฟ
อืม
Fucking Hero F H E R O เอาข้าวเอาของเกลี้ยงออกนอกห้องนะฮะคือผันมาทำธุรกิจขายหมูปิ้งสิบสาขา
นี่ ถูกต้อง
ล่าสุดนี้เปิดธุรกิจใหม่นะครับคืออันนี้เนี่ยเป็นหุ้นส่วนก็เป็นแนวแบบว่าเครื่องใช้ไฟฟ้า
โอ้โห
แล้วก็สนับสนุนแบรนด์คนไทย คือเขาบอกว่าคนที่เป็นหุ้นส่วนของเขาเนี่ยที่ชวนพี่ก๊อฟมาทำเนี่ยเขาบอกว่าเห็นรูปร่างแล้วก็รูปลักษณ์แล้วก็ลักษณะภายนอกพี่ก๊อฟดูเป็นผู้ชายอบอุ่นดูเป็น Family Man ก็เลยนึกถึงแล้วก็ชวนทั้งพี่ก๊อฟแล้วก็พี่เบลภรรยาเนี่ยแล้วก็ลูกด้วยน้องชูใจ
คือนี่มาทั้ง
มาเป็นพรีเซนเตอร์
ครอบครัวเลยนะ เรียกว่าเป็นแบรนด์ของเขาเลยดูสิ
ถูก ใช่ก็ลงทุนกันไปหลักล้านเหมือนกันนะฮะแล้วก็นอกจากนี้พี่ก๊อฟยังบอกด้วยว่ารู้สึกสนุกนะกับการมาทำธุรกิจตรงนี้แล้วก็คิดว่าสามารถต่อยอดไปได้ในราคาที่คนไทยเนี่ยก็สามารถจับไหวก็จะเป็นพวกเครื่องดูดฝุ่นเครื่องดูดไรฝุ่นอะไรแบบนี้เครื่องฟอกอากาศนะครับพี่ก๊อฟก็บอกว่ายังไม่หยุดเท่านี้เดี๋ยวจะมีธุรกิจ
<laughs> ค่ะ อืม
sneaker อีกรองเท้าผ้าใบน้อกจากนี้พี่ก๊อฟยังพูดถึงความน้อยใจภรรยานะฮะบอกว่าภรรยาเนี่ยชื่นชอบคุณจินยองก็อตเซเว่นมากถึงขั้นที่ไปสักลูกพีชเนี่ยอ่ามันจะมีแมวแล้วก็มีลูกพีชตามจินยองเขานะฮะถึงขั้น
โอ อ๋อจินยองเขาสักรอยนี้เหรอ แล้วก็ไป
คล้ายๆแบบนี้อะไรแบบนี้ก็เลยภรรยาคุณเบลเขาเลยไปสักตามพี่ก๊อฟบอกว่านี่ก็มีไปนั่งเหม่อน้อยใจอยู่ข้างตู้เย็นเหมือนกันนะฮะอ่ะฟังเสียงพี่ก๊อฟสักหน่อยฮะ
อ๋อ ค่ะ
การทำเครื่องใช้ไฟฟ้าก็มันก็เป็นอีกท่อน้ำเลี้ยงหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับผมสมมติว่าเกิดอนาคตหมูพวกหมูปิ้งเกิดหมูติดไวรัสอะไรขายไม่ได้เข้ามาผมก็ยังมี <laughs> จะได้หาหาทางออกได้อะไรอย่างเงี้ย
ไปขนาดไหนคะ
อะไรนะฮะ
ลงทุนประมาณกี่หลัก
ก็พอสมควรครับผม
เป็นหลักล้านไหมคะ
ก็พอสมควรครับ ครับผมผมนี่น้อยอกน้อยใจครับ ไปนั่งร้องไห้อยู่กลางทองหล่อ ก็ทีแรกผมก็ไม่ได้ดูให้ละเอียดที่ช่วงเขาบอกเขาจะขอสักหมาสักแมว เขาก็ไปดูอาสักดอกนั่นดอกนี้มาเอ้ยมันก็ทีแรกเราก็เห็นแล้วผ่านๆเออมันมีพีชเราก็ไม่ได้คิดอะไรปรากฏเขาไปทวิตเตอร์ตอบสักมีคนมาถามสักพีชนี่หมายถึงจินยองใช่ไหมคะแล้วเขาก็ว้า โอ้เรื่องจินยองเนี่ยนะครับ คือ พอผมแบบเสียใจมากๆใช่ไหมครับลูกสาวมาตบไหล่บอกเออมันก็ความชอบเขาเลยนะป้าป๋าแบบเออเออใช่จริงๆแบบมันเดี๋ยวนี้พูดเขาก็จะพูดแบบอะไรอย่างเงี้ยแบบ
เขาจะมีความคิดที่โตขึ้นเยอะมาก
อืม
ชูใจน่ารักเนาะมีการปลอบใจคุณพ่อด้วย
ต้อง ต้องเรียกว่าเสี่ยก๊อฟแล้วตอนนี้
ค่ะ
นะฮะ
อ่ะ ไปต่อที่นักแสดงหนุ่มคนนี้เลย มาแรงฮอตมาก ๆสำหรับมีนพีรวิทย์นะคะ
ครับ
เขาก็เติบโตมาจากซีรีส์วายแล้วก็มีคู่จิ้นที่ฮอตมาก
อืม
ๆ ก็คือมีนกับแปลนนั่นเอง
เอ้น้องมีนนี่เขาดูใต้ตาดำๆเหมือนกันนะฮะช่วงนี้มันเป็นสไตล์ใช่ไหมอ๋อเป็นแบบอายแชโดว์อะไรเงี้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นสไตล์ของเขานะคะเป็นหนุ่ม ใช่ใช่เป็นหนุ่มหน้าตี๋คนหนึ่งเลย
ครับนึกว่านอนน้อยอะไรเงี้ย
คือพักหลังเนี่ยมีนเขาก็รับบทชายหญิงมากขึ้นไง
ฮะ อ่า
ก็กังวลไหมหลายคนก็สงสัยว่าแฟนคลับคู่จิ้นจะหายไปนะคะล่าสุดกังวลเข้าไปอีกเพราะว่าอะไรรู้ไหม
อืม ย้ายช่องเหรอ
เขาเซ็นสัญญากับทางช่องสามค่ะเป็นเวลาสามปีงานนี้มีนก็ยอมรับนะคะว่ามีแฟนคลับบางส่วนเนี่ยที่ไม่ปลื้มเพราะคิดว่าเขาจะไม่ได้กลับมาร่วมงานกับคู่จิ้นอย่างคุณแปลนนั่นเองนะคะถึงขั้นมีคอมเมนต์โอ้โหคอมเมนต์รุนแรงเหมือนกันบอกว่าขอให้ไปไม่รอด
อืม ครับ อืม ครับ เฮ้ย
แล้วกลับมาตายที่ซีรีส์วาย
โอ้ยโหดมาก
โดยงานนี้น้องมินบอกว่ายอมรับนะแล้วก็เสียใจกับข้อความแรงๆแบบนี้แต่ก็อยากให้แฟนคลับทุกคนเข้าใจแล้วก็สนับสนุนเขาเหมือนเดิมค่ะ
ครับ
คือจริงๆแล้วเราก็พูดคุยกันมาระยะหนึ่งแต่ว่าเวลาตัดสินใจจริงๆเนี่ยไม่นานเท่าไหร่แล้วเราก็อยากจะเปิดโอกาสตัวเองกับงานละครด้วยฮะถามว่ากลัวไหมก็มีแอบกังวลมีกังวลมีกังวลเหมือนกันยอมรับเลย เพราะว่า เราก็โตมากับซีรีส์วายโตมากับฐานแฟนคลับกลุ่มซีรีส์วายแต่เราก็ อยากให้ทุกคนลองเปิดใจเปิดใจดูครับแล้วก็เราเราก็เราก็ยังอยากได้ฐานแฟนคลับกลุ่มเดิมๆมาตามเชียร์เราอยู่นะเราก็ยังสนุกกับแฟนๆทุกๆคนอยู่ แต่พอเราเลือกที่จะมาลองกับงานละครแล้วเราก็หวังว่าทุกคนจะ จะจะตามเรามานะอ้อนอ้อนแล้วกันเราขอชวนเชิญทุกคนมาแบบว่าติดตามเราเหมือนเดิมเราก็อยากคือเราตัวเราเองเราก็มีเป้าหมายว่าเราอยากผลิตผลงานเพื่อทุกคนเหมือนกัน
โอ้โห น้องมีนอ้อนขนาดนี้แฟนคลับไปไหนไม่ได้แน่นอน
ครับผมเอาละวันนี้หมดเวลาแล้วนะฮะ
ค่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราเจอกันใหม่ใน Pop News Daily กับอูและน้องเอมนะครับ วันนี้สวัสดีครับ
วันนี้สวัสดีค่ะ